จะมีใครเข้ามาชมไหมเนาะนี่เนาะ สักคนหนึ่ง หนึ่งบาทเรือหงส์นะครับผม ครั้งแรกที่เข้ามาไลฟ์สดนะครับรอ ครั้งแรกเนาะ สวัสดีครับผม พอดีผม มีตัว ตัวที่ประกาศรับซื้อครับ หานานครับผมตัวนี้นะครับ หนึ่งบาทเรือหงส์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ ตัวนี้รับซื้อนะครับ สังเกตจุดเดียวเนาะ นะครับ <coughs> เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ ก็เลยอยากทำ ลองทำวิดีโอไลฟ์สดดูสักครั้งหนึ่งนะครับผม ใครที่ดูออกบ้างนะครับ นะครับ ตัวนี้ มันจะมีเหมือนหนวดนะครับ นะครับ นี่ครับ อย่างนี้ผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ถ้า ยู เอ็น ซี นะครับ อันนี้ข้อสังเกตนะครับ ตัวนี้ตัวธรรมดาเนี่ยไม่ได้รับซื้อนะครับ ส่วนตัวนี้รับซื้อนะครับผมจะมีติ่งเล็กๆนะครับลงมา เหรียญตัวนี้ ไม่ยังไม่เป็นที่นิยมในการรับซื้อเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ลองมาประกาศรับซื้อดู ร้านป้านันรับซื้อ หนึ่งพัน นะครับ ผมรับซื้อ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆก็ สามพัน ได้เลย ตัวนี้ผมซื้อมาเหรียญแรกในราคา สองพันหกร้อย บาทเลยนะครับ <coughs> สังเกตดีๆครับ แค่มีติ่งตัวนี้ครับ นิดเดียวเท่านั้นเองครับ นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ใครที่ดูอยู่ถ้ามีหรือค้นเจอก็ส่งมาทาง ไลน์ได้เลยนะครับผม หรือว่าทางข้อความอยากได้ อยากได้ไลน์ก็หรือว่าอยากได้เฟซก็ Facebook ก็วีระพันธ์ วิสัยดีเลยครับผม พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ ก็ทักแชทมาได้เลยครับ หรือว่าไลน์ก็เดี๋ยวผม แนบไลน์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ครับ ให้มาดูตัวนี้ครับ ตัวเดียวเลยครับ สังเกตจุดเดียวครับ คือจุดนี้ครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้ปั่นกระแสนะครับ อันนี้รับซื้อจริงๆนะครับ นี่ครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมหนึ่งคนสองคนนะครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ แต่ก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ ใครที่มีรับซื้อนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทครับผม ตัวนี้ สังเกตจุดนี้จุดเดียวนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับ อันนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญธรรมดาจะเจอเยอะครับผม ตัวนี้ครับ ไม่มีครับ ไม่มีห้อย ไม่มีติ่งครับ ถ้าใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาได้เลยครับ อันนี้เป็นเหรียญธรรมดาครับ พวกเหรียญธรรมดา อันนี้ อันนี้เหรียญมันจะชัดหน่อยเนาะ เหรียญธรรมดาจะชัดหน่อยนะครับ ตัวนี้ที่ไม่ได้รับซื้อ อันนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ ส่วนตัวนี้รับซื้อ มันจะมีติ่งครับ ติ่งด้านล่าง ใครที่เข้ามาก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับผม ครั้งแรกนะครับ ที่ที่ไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาก็เดี๋ยวเอาเหรียญตัวอื่นมาให้ชมนะครับ ว่าประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ใครที่ดูแล้วก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดเดียวนะครับ เป็นจุดตายเลยนะครับ ที่รับซื้อมีจุดเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อยากได้ของครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าผมหานานมาก หามาสามเดือนกว่าครับ ตัวนี้ เผื่อเพิ่งจะได้มา ตัวนี้เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ แต่หลายๆคนยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะ ผมชิ่งประกาศรับซื้อก่อนนะครับ นี่ครับ สังเกตจุดเดียวนะครับผม ติ่งนี้ครับ นี่นะครับผม อันนี้เพื่อนๆเห็นทุกคนเห็นเนาะ เห็นชัดเจนเนาะ ถ้าไม่เห็นบอกนะครับ ชัดเจนครับ ผมก็ถ่ายไม่ค่อยเป็นเนาะ ครับ อันนี้ไม่ได้รับซื้อ อันนี้รับซื้อนะครับผม โอเคเนาะ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ต้องเกริ่นยาวยืดนะครับ ให้ดูแบบนี้เลย รับซื้อก็คือรับซื้อจริงๆครับ เปรียบเทียบให้ดูชัดๆครับ นะครับ สังเกตจุดเดียวครับผม เป็นจุดตายเนาะ ใครที่มีก็ส่งแชทมาทางข้อความได้เลยครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่รับนะครับ อันนี้รับนะครับ สังเกตจุดเดียวนะครับ ไม่ได้เอามาปั่นกระแสหรืออะไรนะครับ อันนี้รับซื้อจริงๆนะครับ จนกว่าจะมีคนหายเนาะ ถ้าใครไม่ดูก็บอกได้ <laughs> ใครเข้ามาแล้วก็ ถ้ายังเนี่ยครับ ตัวนี้รับซื้อนะครับ มันจะเป็นติ่งหน่อยนึง ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ อันนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ มีข้อแตกต่างชัดๆเลยนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เราประกาศรับซื้อ มันจะมีติ่งหน่อยนึงขึ้นมา ตัวนี้ค้นพบยากนะครับ แต่ว่าถ้ามีก็รับซื้อ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทครับ ผมรับซื้อแน่นอนครับ อยากได้ของครับ แค่มีติ่งหน่อยเดียวครับผม ตัวนี้ติ่งนิดเดียวขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นผู้สั้นผู้ยาวนะครับ แต่เล่นตัวนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ผู้สั้นผู้ยาวผู้ยาวเขาก็เล่นนะครับผม แต่ผมไม่เล่นนะครับ ผมเล่นเฉพาะของที่มันจับต้องได้จริง เป็นสากลแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ค้นพบ เพิ่งค้นพบได้ไม่นานนะครับ หามาสี่เดือน สามเดือนกว่าครับ กับสี่เดือนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ น่าจะประมาณห้าคนครับ <laughs> ครั้งแรกครับที่ไลฟ์สดครับ ได้มาสมใจครับตัวนี้เหรียญแรกนะครับ ถ้าสวยสวย ยู เอ็น ซี ไม่มีแบบนี้ ไม่ใช่เหรียญดำแบบนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ สามพัน เลยครับ นะครับ ใครมีก็ฝากหาให้หน่อยนะครับ ใครเจอก็เอามาขายได้ คุณจะซื้อมา คุณจะซื้อมาเท่าไหร่ก็ตามครับ ผมรับซื้อ สามพัน นะ หรือซื้อมา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วแต่คุณครับ หรือว่าคุณจะได้มาฟรีๆ หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ครับ ผมรับซื้อครับ นี่ครับ หาได้เลยครับ แต่หายากครับ ต้องแจ้งก่อนว่าหาโคตรยากครับ ไม่งั้นไม่มีราคาครับ นะครับ ต้องบอกก่อนว่ายากจริงครับ เพราะผลิตเยอะด้วยครับตัวนี้ ทุกบ้านมีหมดครับ เหรียญนี้นะครับมีหมด แต่เหรียญนี้ต้องหาครับนะครับ ฝากขอบคุณหนึ่งคนนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ อยากดูอะไรก็พิมพ์มาได้เลยครับ <coughs> ฝากขอบคุณด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญแรกนะครับ ที่ผมได้มานะครับ เหรียญจริงๆนะครับ ยังไงเอาวันนี้ก็ฝากนะครับผม ขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็ขอจบไลฟ์สดไปเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ขอบคุณหนึ่งคนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ยังไงก็ฝากหาให้หน่อยนะครับผม ยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ผมสวัสดีครับ